iPad Pro ปี สองพันยี่สิบสอง กำลังจะมาแล้วนะครับ ต้นปีนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมั่งนะครับ ได้ข่าวว่าจะมีการเปลี่ยนชุดใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ได้ข่าวว่าสิ่งที่คิดเอาไว้ว่ามันจะเปลี่ยนเป็นขนาดนี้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 มันก็จะไม่เปลี่ยนด้วยเหมือนกัน มันมีอะไรมั่ง เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันคลิปนี้ครับ iPad Pro ปี สองพันยี่สิบสอง ครับ
Here we go. At the top of the class on a roll. And it's time to run it up, yeah, you know. Maxed out, put the pedal to the floor. Ayy, on the road, here we go, here we go. Yeah, we winning by a landslide. Never see me coming, I'm a landmine.
สำหรับแฟนๆ คนที่ใช้ iPad อยู่นะครับ โดยเฉพาะคนที่กำลังเล็งว่าจะใช้ iPad Pro นะครับ แล้วรออยู่ว่าปีนี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับ วันนี้เรามาคุยกันนะฮะ แต่ว่าต้องบอกก่อนนะฮะว่าที่คุณกำลังชมอยู่ทั้งหมดนี้เป็นการคาดคะเนว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในต้นปีนี้นะครับ ใน ช่วงประมาณสปริงนะครับ หรือว่ามีนาเมษานี้นะครับสำหรับ Apple Event ที่จะเกิดขึ้นมีการอัปเดตชุดใหญ่นะฮะ โดยเฉพาะ iPad นะครับ คาดว่าจะมีมาถึง สาม ตัว แต่ iPad Pro นะครับ ผมเคยทำคลิป เกริ่นไปแล้วนะครับ วันนี้ก็มีข้อมูลใหม่มาว่าไอ้สิ่งที่เราคุยกันก่อนหน้านี้มันอาจจะไม่เป็นจริงนะฮะ อันนี้คือการรวมข้อมูลจากแหล่งข้อมูลหลาย ๆ ที่เข้ามาวิเคราะห์แล้วมาพูดคุยแล้วมาแชร์ให้ฟังนะครับ ยังไม่มีการสรุปว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า ถ้าคิดว่าจะร้อยหรือไม่ร้อยเดี๋ยวยังไงเรามาตามกันคลิปนี้ สิ่งแรกเลยนะครับสำหรับ iPad Pro นะครับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับที่คิดว่าจะมีการเปลี่ยนเลยก็คือเรื่องของจอนะครับ คิดว่าจะมีการเปลี่ยนเป็น mini display นะครับทั้ง สอง รุ่นนะครับ ปีที่แล้วนี่มีแค่รุ่นใหญ่รุ่นเดียว รุ่นเล็กลงมาไม่มีการเปลี่ยน แต่คิดว่าปีนี้คงจะเปลี่ยนทั้ง สอง รุ่นแล้วแน่นอนนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับที่คิดว่าชุดใหญ่เลยนะครับที่เราคิดว่ามันจะเปลี่ยนเป็นข้างหลังเป็นกระจกนะครับแล้วก็เป็น MagSafe เป็นแบบว่าชาร์จโทรศัพท์อะไรต่ออะไรได้เนี่ย อันนี้มันจะเป็นตัวที่น่าทึ่งมากแล้วก็เป็นตัวช่วยในการตัดสินใจสำหรับคนที่จะซื้อ iPad Pro มาก เพราะว่ามันจะเป็นการเปลี่ยน ชุดใหญ่เลยหน้าตามก็จะเปลี่ยนไปด้วยใช่ไหมฮะ อันนี้นะครับก็มีข่าวเข้ามาอีกว่า ไอ้จอกระจกหลังเนี่ยก่อนหน้านี้คิดว่ามีการเปลี่ยนแน่นอนนะครับ อาจจะไม่เกิดขึ้นสำหรับ iPad Pro ปีนี้ก็ได้นะฮะ อาจจะไม่เกิดขึ้นอาจจะต้องรอไปอีก สอง ปีนะครับสำหรับตัวใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนถ้าเปลี่ยนก็จะแบบว่าสุดยอดมากนะครับผมก็รออยู่ ถ้าเปลี่ยนก็ มันจะเป็นแรงดึงดูดที่อยากจะให้อยากจะใช้มากนะครับ ส่วนชิปนะครับแน่นอนทุกครั้งที่ Apple มีการอัปเดตนะครับ iPad นะครับก็จะมีการการพัฒนาเรื่องความเร็วขึ้นนะฮะก็จะเปลี่ยนชิปไปนะครับจาก เอ็ม วัน นะครับมีการคาดว่าจะเป็น ชิป เอ็ม ทู ซึ่งจะมาใหม่ในปีนี้นะครับและแน่นอนจะต้องเป็น Apple Silicon หมดแล้ว แล้วก็เป็นชิป เอ็ม ทู หรืออาจจะเป็นชิป เอ็ม วัน Pro หรือว่า เอ็ม วัน Max ก็ได้นะฮะที่ Apple เพิ่ง release เข้ามากับสำหรับ Macbook Pro นะครับ ตอนนี้ผมใช้ Macbook Pro อยู่แล้วก็ใช้ชิป เอ็ม วัน Pro อยู่นะครับ เร็วมากสุดยอดมาก ถ้ามันอยู่ใน iPad นะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม ทู เอ็ม วัน Pro หรือ เอ็ม วัน Max ก็แล้วแต่ผมว่าต้องเร็วขึ้นอย่างมากแน่นอนนะครับ ส่วนความจุนะครับ เจ้าความจุของ iPad นี้นะครับ ก็มีการคาดว่านะครับ จะขยายความจุขึ้นถึงสองเทราไบต์นะฮะ แน่นอน ราคาก็จะขึ้นไปตาม ตามขนาดนะครับ ราคาก็จะปรับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันราคาที่หลังนะครับ มันจะต้องเป็น ไฟว์ จี หมดแล้วนะครับ แบตเตอรี่แล้วก็อุปกรณ์เสริมใหม่ๆก็คงจะมีมาให้เห็นกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Magic Keyboard นะครับ แท่นชาร์จแบบ MagSafe ขนาดใหญ่หรืออะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็อย่างที่เราทราบกันนะครับ มันจะมีการเปิดตัวนะครับ ก็สปริงนี้นะครับ ก็คิดว่ามีนาเมษายนนี้คุณจะได้เห็นหน้าตาของ iPad Pro ปี สองพันยี่สิบสอง นี้แน่นอนนะครับ คราวนี้ ส่วนตัวอื่นๆนะฮะ เราเราเอากันคร่าวๆนะฮะคลิปนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องราคากัน ส่วนตัวอื่นๆผมคิดว่าก็คงยังไม่มีอะไรเด่นมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกล้องหรืออะไร ณ ตอนนี้ก็ไม่มี rumor อะไรออกมาที่มันเด่นชัดนะครับ ส่วนที่ที่เด่นชัดนะครับ ให้ฟังอีกทีหนึ่งก็คือว่าถ้ามีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็คืออาจจะมีการเปลี่ยนเป็น เป็นแก้วใส นะครับ ด้านหลังเป็นกระจกละนะครับ ซึ่งมีการคาดเดาว่า iPhone สิบสี่ นะครับ ก็อาจจะเป็นแบบนั้นเหมือนกัน เสร็จปุ๊บก็มีการบอกมาอีกว่าอาจจะทำไม่ทัน อาจจะเปลี่ยนไปเป็นรุ่นหน้าที่เป็นข้างหลังดีไซน์เป็นกระจกใสใหม่นะครับ เพื่อที่ว่า จะได้เปลี่ยนโฉมไปเลย แล้วก็ด้านหลังยังสามารถชาร์จแบตเตอรี่ iPhone AirPods หรือว่าอะไรต่ออะไรของ Apple ได้อีก ก็เป็นเป็นแท่นชาร์จไปในตัวด้วยนะครับ แล้วก็อีกการหนึ่งชิปแน่นอนความเร็วแต่กี้คุยไปแล้ว มันต้องเปลี่ยนขึ้นทุกครั้ง Apple ต้องเปลี่ยนขึ้นความเร็วนะครับ ก็อันนี้คือสิ่งหลักๆที่เราจะเห็นในการเปลี่ยนแปลงของ iPad Pro ปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับ ส่วนราคาจะเป็นยังไงครับ อันนี้เป็นการคาดเดานะฮะ ราคาคาดว่านะครับ ถ้าเป็นรุ่น สิบเอ็ด นิ้วนะฮะ มันจะมี สอง รุ่นนะฮะ มี สิบเอ็ด นิ้วกับ สิบสองจุดเก้า นิ้วนะครับ ถ้าเวอร์ชันที่เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ สำหรับรุ่น สิบเอ็ด นิ้วนะครับ Wi-Fi ก็ราคาจะเริ่มต้นที่ สามหมื่นเก้าร้อย บาทนะฮะ สองร้อยห้าสิบหก กิกก็อาจจะราคาไปถึง สามหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทนะฮะ ห้าร้อยสิบสอง กิก ก็ราคาอาจจะประมาณ สี่หมื่นหนึ่งร้อย เอ่อ สี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะฮะ แล้วก็หนึ่งเทราไบต์ก็ราคาประมาณ ห้าหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาทนะครับ ส่วน สอง เทนะครับ ก็ขึ้นไปถึง หกหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาทนะครับ อันนี้คือรุ่น สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ส่วนตัวรุ่น สิบสองจุดเก้า นิ้วไม่ต้องห่วงครับ ราคามาหูฉีกแน่นอนครับ ก็คือว่า สองร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ เริ่มต้นที่ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ สองร้อยห้าสิบหก กิกก็เริ่ม อ่า Wi-Fi นะครับ เริ่มต้นที่ สี่หมื่น หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ แล้วก็ ห้าร้อยสิบสอง กิก Wi-Fi ก็อาจจะประมาณ สี่หมื่นแปดพันสี่ร้อย บาท หนึ่ง เทราไบต์ก็ประมาณ หกหมื่นสองพันสี่ร้อย บาท สอง เทนี่อาจจะขึ้นไปถึง เจ็ดหมื่นหกพันสี่ร้อย บาทเลยนะครับ อ่า iPad มัน แพงมากนะ <laughs> จริงๆมันแพงมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคุณที่จะซื้อรุ่นใหญ่ๆเนี่ย คือถ้าไม่ใช่โปรจริงๆเนี่ย คิดว่าใช้งานไม่คุ้มเนี่ยนะครับ มันก็มีรุ่นอื่นๆหลายรุ่นนะครับ ที่น่าสนตาสนใจมองนะครับ อย่างเช่น iPad Air ห้า ก็คิดว่าจะมาปีนี้นะฮะ หรือว่า Gen สิบ ซึ่งเป็นราคาที่มันประหยัดย่อมเยาลงมานะครับ ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นในปีนี้นะครับ ปีที่แล้ว Gen เก้า ออกมาปีนี้ Gen สิบ ได้ข่าวว่าจะมาอีกแล้วนะครับ บางคนยังไม่ได้รุ่น Gen เก้า เลย Gen สิบ จะมาอีกแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าคุณกำลังเล็ง iPad Pro อยู่ก็ต้องถามตัวคุณเองด้วยว่าคุณจะใช้งานมันคุ้มหรือเปล่า เพราะว่าราคามันแพงทีเดียวนะครับ ถ้าคุณชอบเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีพวกนี้นะครับ Subscribe ช่องนี้ไว้ ผมมี playlist แยกไว้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง รีวิว Product หรือว่า Information ใหม่ๆ เกี่ยวกับสินค้าอะไรพวกนี้โดยเฉพาะ Apple นะครับ หรือว่านะครับ หรือว่าคุณชอบตัดต่อถ่ายกล้องถ่ายวิดีโออะไรพวกนี้ หรือว่าชอบทำงานเบื้องหลัง ดูภาพเบื้องหลังถ่ายโฆษณาหรืออะไรพวกนี้ ผมมี playlist อยู่ในช่องนี้ Subscribe ไว้ติดตามนะครับ แล้วเข้าไปเลือกชมสิ่งที่คุณชอบด้วยนะครับ นะคะ อยากจะถ่ายกล้องให้ถ่ายวิดีโอให้ improve มากขึ้น ก็เข้าไปดูเรื่องเกี่ยวกับกล้องอะไรพวกนี้ได้นะครับ ยังไงฝากช่องนี้ไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับผม
I've been thinking, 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 thinking about you. 아무리 고개 흔들어도 난 네 생각만 하고 있을 뿐. 아무리 딴짓 해봐도 난 너의 목소리만 들릴 뿐.